ไม่อยากจองแค่ตัวแล้วนี่นาจองตัวจะด้วยได้เปล่าแค่ได้ชิดใกล้นิดนึงได้หรือเปล่ามีตัวแล้วมีเธอด้วยได้เปล่า
3 2 1ออกมา เฮ้ย เออคลินิกจัดฟันใกล้ฉันด่วนได้ หน้าไปหน่อยอ่ะ เออเดี๋ยวเราช่วยแน่เดี๋ยวเราช่วยเรียบร้อยคู่นี้ได้รักกันแน่นอน เออเอาสิวะเอาสิวะ
SF Super Friends Super Mission 2 ครับหลังจาก mission 1ไปแล้วนะครับ เราก็มา mission 2 mission 1อัดเพลง
รู้แกล้งถามอยากจะรู้ว่าจำได้หรือเปล่าอัดเพลงไปแล้วซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันเลย ต่างคนต่างไปอัดคนละเวลากัน
ไม่แต่สองคนนี้เขาเจอกันเนี่ย
เอาเจอเหรอ
มีแค่เราอะไม่ได้เจอกัน
โอ้โห ถ้าไปพร้อมกันจะได้ร้องลายประสานซะหน่อยแบบอุตส่าห์ฝึกมา
มาเวเก่งซะแล้ว
แล้ววันนี้เราก็มาทำอะไรครับคุณเจมส์ครับ
เรามาถ่าย MV ครับผมแล้วก็มีเรียกว่าอะไรนางเอกกับพระเอก MV ด้วย
บาร์โค้ดกับน้อง
น้องป่าน
ซึ่งวันนี้เราเป็น Super Friend นะครับซึ่งหน้าที่ของเราในวันนี้เนี่ยเราเป็นพนักงาน SF ที่จะมามอบความสุขให้ทุกคนที่มาดูหนังแล้วมีความสุขแล้วจะมีความสุขขึ้นไปอีกเพราะว่าเรามีการสังเกตเห็นว่าคุณบาร์โค้ดคุณป่านเนี่ยมีเคมีที่เขาชอบกันแต่เขายังไม่กล้าเริ่มเราก็เลยเสิร์ฟถึงที่ ไอตะวันมันขูดจนสีล่อหมดเลย
สวัสดีครับ บาร์โค้ดตินสิทธิ์ครับ
ป่านทิตาค่ะ
วันนี้บรรยากาศในกองก็น่ารัก happy healthy นะครับผมชีวิตสุขสบายดีอาหารก็มีครบข้าวกองก็เพียบ แล้วก็พี่ๆก็น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผม
กำลังจะถามว่าไม่พูดถึงการทำงานเลยอาหารมาก่อน เหมือนได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกคนบรรยากาศในการทำงานน่ารักมากๆพี่ๆทีมทุกคนน่ารัก ส่วนโรงหนังเราคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นแฟนตัวยงของ SF
เออไหนลองมองดิ
mission ของเราคือเราไม่อยากให้เขาจองแค่ตั๋วอยากให้จองตัวดูได้เปล่า คลินิกดัดฟันใกล้คุณ
ว่างยังเธอข้างๆเธอยังว่างให้เป็นฉันได้เปล่า เรื่องราว
เลิศอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นตอน sync ครับ เป็นตอนแรก ๆ เลย เปิด MV มาก็น่าจะเจอหน้าโฟร์ทเลย นี่
ทำไมครับ
คุณแสดงได้เก่งมาก
นี่ขอบคุณมาก
มาเลยยิ้มมาเลยนะ
หล่อมาก ขอมอบความสุขนะ
ยิ้มเธอที่กี่ครั้งแค่ได้เห็นใจมันก็ละลาย เหมือนทุกวัน feeling like love scenes อยากมีเธอไม่ว่าตอนไหน อยู่ด้วยกัน all day all night กินป๊อปคอร์นดูหนังด้วยกัน
เก่งมาก แต่งกล้องได้เท่มาก ได้เลยเห็นไหมเขาบอกว่า playback ปุ๊บผ่านเลย เนี่ยพี่อุ้มกับบอกผ่านเลยเป็นไรโฟร์ forever
พูดเองเหรอ พูดเองเลย พี่เจ
ครับ เดี๋ยวไปรู้ข้างหน้าครับ
3 2 1
มาเลยนะ
อยากให้เธอไม่ว่าตอนไหน อยู่ด้วยกัน all day all night กินป๊อปคอร์นดูหนังด้วยกันไหม ไม่อยากจองแค่ตัวแล้วนี่นา จองตัวเธอได้เปล่าแค่ได้ชิดใกล้นิด
มองไว้ก่อนนะมองไว้เออ พักทีนึงแจกพักทีนึง
ไม่อยากจองแค่ตัวแล้วนี่นา จองตัวเธอด้วยได้เปล่าแค่ได้ชิดใกล้นิดนึงได้หรือเปล่ามีตัวแล้วมีเธอด้วยได้เปล่าจะคอยดูแลไม่ห่างเข้าไปชิดใกล้นิดนึงจองตัวแล้วจองตัวเธอด้วยได้เปล่า
เป็น mission ใน mission คือวันนี้ mission หลักคือมาถ่าย MV ส่วน mission รองใน mission ซ้อน mission คือเรามาทำให้เขาสมหวังกัน
นะผู้ปกครองฟรี คัดคัด กะเหมาให้เราเลย 3 2 1 action มาเลยยิ้ม
พี่มินบอกว่าเราปิดโรงหนังวันนี้เลยเพื่อที่จะถ่าย MV โอ้โหรู้สึกว่าเป็นบุญของผมมากเลยที่แบบว่าวันหนึ่งที่โรงหนังเนี่ยเป็นของพวกเรา
ใช่
แล้วก็ดีใจดีใจที่ได้มาถ่าย MV กับพี่ๆที่น่ารักทั้งสามคน
เพื่อนเพื่อนอุ้ย
เพื่อนเพื่อน
จะวาเลนไทน์หรือวันไหนก็พิเศษจะทำอะไรก็ตามใจคิดไปเด้อจะเป็น super friend
1 2 3โรแมนติก
โอ้ยหวานมาก
ลื่นลง เขารักกันแล้ว
เขารักกันแล้วค่ะ
คุณนาย comedy นะ3 2 1 comedy Trailer นะเจอนะ3 2 1 trailer
มาก่อนเฮ้ยเงียบเงียบเงียบไปอย่าให้คนรู้ตัวอย่าให้คนรู้ตัวดูดิดูดิ
อุ้ยอุ้ยรีบบอกเลยตักป๊อปคอร์นเดี๋ยวโดนแย่งผมขอตักป๊อปคอร์นเพราะผมเป็นคนละเอียดอ่อน
ซึ่งเขาเป็นคน detail ขนาดว่าถ้าเขาเป็นพนักงานตักป๊อปคอร์นเนี่ยเขาจะหยิบเมล็ดป๊อปคอร์นแต่ละเม็ดมาวัดให้มันจำนวนที่เท่ากันแล้วก็ใส่ไปในนี้
อันนั้นก็เกินไปจ้ะ ไม่แต่ว่าที่บอกว่ามันจะมีหลายแบบมีแบบ layer
เลยเป็นแบบครึ่งนึกออกว่าชอบแบบไหนถ้าครึ่งอย่างนี้เลยที่เป็นแบบแยกฝั่งนี้แล้วก็ชอบให้อันนึงอยู่ข้างล่างอันนึงอยู่ข้างบนอย่างนี้
นึกออกปะ
มีตำแหน่งอะไรบ้างที่ได้ดูหนังรู้สึกว่าอยากดูหนังอะไรหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
คนเอาผ้าห่มมาห่มให้ผมอุ่น มันมี
อาจจะเป็นพนักงานในโรงอะไรเงี้ยก็แอบว่าดูหนังด้วย
เป็นอะไรดีอ่ะ เป็นผู้บริหาร เป็นผู้บริหาร
ว่าแล้ว นี่มักใหญ่ไฟสูงนะเขาให้เป็นพนักงานที่มาช่วยเหลือคนมาเป็นผู้บริหาร
เขาบอกว่าทำงานอะไรก็ได้
ทำงานอะไรก็ได้
อันนี้ ไม่ได้ให้มันตอบก่อนเลยต้องตอบว่าผู้บริหารเหมือนกันนะ
อาจจะงานหนักแต่ว่ามีความสุขแน่นอน เพราะว่ามี friend ที่น่ารักขนาดนี้
ครับ ส่วนผมจะเป็นลูกค้าที่มา หุ้นกับเจมอีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นหุ้นกัน
ผมจะเป็นนายทุนที่เป็นที่มาเป็น partner
partner ทางธุรกิจ
ใช่
ทำไงดีอะ
คืออยากคิดใหม่เลย
ยินดีครับ
คิดใหม่ธุรกิจด้วยกันครับ
ไม่รู้ตัวเลย
อ่ะขอ
อันนี้เขา
รู้ว่าเราแบบ
อันนี้เขารู้ตัวไหมครับ
ไม่รู้หรอกวะ
อันนี้น่าจะรู้แล้วน่าจะรู้แล้วเซ็นเ
ไม่อยากจองแค่ตัวแล้วนี่นาจองตัวเธอด้วยได้เปล่าแค่ได้ชิดใกล้นิดนึงได้หรือเปล่ามี ตัวเธอด้วยได้เปล่าแค่ได้ชิดใกล้นิดนึงได้หรือเปล่า
เอาอันนี้ใช้อีกนี่มี2ฟุตละ
พี่มาขอเตะก่อนได้ไหมไปเลยเขาเลย เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยว
ช่วยด้วย
ก่อนเลย เหมือนตอนเด็กๆอ่ะเวลาเข้าแถวอ่ะเข้ากันขยันอ่ะ
3 2 1 action
เฮ้ยยากเกิน
บอลก่อนบอลก่อนบอลก่อน
ตื่นเต้นนะ
ไปพ้น
บอลก่อนบอลก่อนบอลก่อน
กรีดออกมากรีดออกมา
ตื่นเต้นเกิน
นี่เราจะสอบห้องขยะครับเหลือ2คนสุดท้ายของห้องครับ เลขที่5เลขที่4โฟกเลขที่5เตครับ
ไปไปทำได้อยู่แล้ว
เตรียมตัว5 6 ตัว ไปแค่ได้ชิด
ไม่อยากจองแค่ตัวแล้วนี่นา จองตัวเธอด้วยได้ป่ะ
โอเค
พี่เต้สู้
3 2 1 action
อยู่ด้วยกัน all day all night กินป๊อปคอร์นดูหนังด้วย
ไป ไป แค่ตัว มีตัว ชี้ อบไหล ไปแค่ได้ชิด แล้วจองตัว
แค่ได้ชิดไกลนิดนึงได้หรือเปล่ามีตัวแล้วมีเธอด้วยหรือเปล่า จะคอยดูแลไม่ห่างก็ไปชิดไกลนิดนึง
เย้ ครับผมและแล้วนะครับเราก็จบกันแล้วกับ SF Super Mission นะครับกับการถ่าย MV นะครับตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะครับผม
ถูกต้อง ถือว่าทำภารกิจSF Super Mission สำเร็จแล้วนะครับ ภูมิใจในตัวเองมากแล้วภูมิใจในทุกคนมากๆนะครับผม โอเค
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสองคู่รักเขาอยู่ตรงนี้มาคุยด้วยกันดีกว่ามา
ให้คู่รักมาสัมภาษณ์หน่อยครับ
ก็ฝาก MV ด้วยนะคะ เป็นผลงาน MV แรกของป่านด้วย แล้วก็เป็นผลงานแรกของบาโคใน GMMTV แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนแบบเยอะขนาดนี้สนุกสนานมากๆ แล้วก็เพลงติดหูแน่นอน
สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกับผลงานเพลงที่ชื่อว่า
Love Ticket
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับที่ YouTube GMMTV Record นะครับผมก็ไปตามกันนะครับผมแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
ฝาก SF Cinema ด้วยนะ
ชิดไกลนิดนึงได้หรือเปล่ามีตัวแล้วมีเธอด้วยได้เปล่าจะคอยดูแลไม่ห่างเข้าไปชิดไกลนิดนึงจองตัวแล้วจองตัวเธอด้วยได้ป่ะ